สวัสดีครับ ผมชื่อบอยนะครับ วันนี้มีอะไรจะบอก คือว่าวันนี้มาทำน้ำหมักมูลไส้เดือนกัน มูลไส้เดือนมาจากมูลของผมเอง สิ่งที่ต้องเตรียมคือ ตัวปั๊มออกซิเจนที่ใช้กับตู้ปลานะคะ อันนี้คือมูลไส้เดือนสดๆที่วันนี้เราปาดมา ถังน้ำ หนึ่งร้อยสามสิบ ลิตร หรือแล้วแต่ที่สะดวกนะคะ อันนี้คือภาพฟาร์มไส้เดือนของเราเอง นี่คือภาพมูลไส้เดือนสดๆที่เราปาดมาเมื่อเช้านะคะ เดี๋ยวเราจะใช้มูลไส้เดือนสดๆใหม่ๆ ปริมาณประมาณ สองกิโลสามขีดนะคะ ฝากตักหน่อยจ้า จริงๆใช้ผ้าขาวบางก็ได้ แต่ว่าเผอิญว่ามีถุงตาข่ายอะค่ะนะคะ ก็เลยจัดการใช้ถุงตาข่ายแทนค่ะ เป็นมูลไส้เดือนที่เราเก็บใหม่ๆวันนี้เลยนะ จุลินทรีย์เพียบ ส่วนที่อยู่ในนี้ค่ะ เราก็เอามาผึ่งลมหน่อยนะคะ เพื่อที่จะให้ลดความชื้น แล้วก็เดี๋ยวแพ็คให้กับคุณลูกค้าได้ที่สั่งมา กิโลละ สามสิบห้าบาท เดะ ได้ไหมคะคุณน้อง โอเคค่ะ ส่งสองกิโลติดๆนะคะ ขอบคุณน้องมิค่ะ อันนี้จะเป็นการเทสเครื่องปั๊มออกซิเจนก่อนนะคะ เราซื้อมาแล้ว สายสีสวยๆค่ะ เส้นละยี่สิบนะคะ ซื้อตัวใหญ่มาเลยสองหัว เพราะอนาคตกะจะทำสองถัง เสียบปลั๊กค่ะ แล้วก็ลองดู เราจะต้องปล่อยออกซิเจนเนี่ยค่ะ ที่ซื้อหัวใหญ่นะ หัวนี้กี่สี่สิบ ถ้าซื้อมาแพงขออภัยนะคะ เราต้องใส่ลงไปให้ถึงก้นถังเลยนะคะ แล้วดูว่าเอ่อ ออกซิเจนมันขึ้นมาไหม อันนี้โลค่ะ ของกี้อันนี้คือโล อันนี้ไฮสุดๆ อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาปรับกัน โอเค ออกซิเจนมานะคะ ทำไมต้องให้ออกซิเจน ให้ออกซิเจนกับจุลินทรีย์ค่ะ เราจะทำน้ำหมักมูลไส้เดือนกันนะ ถึงเวลาทำน้ำหมักมูลไส้เดือนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวทุกท่านเวลาเลี้ยงไส้เดือนแล้วมีปริมาตรเยอะๆ ก็ต้องเตรียมที่จะหัดทำน้ำหมักกันแล้ว อันนี้เป็นถัง หนึ่งร้อยสามสิบ ลิตรมีฝานะคะ ถังพลาสติกค่ะ ก็ซื้อมา สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เนื่องจากเราทำหลังบ้าน เพราะฉะนั้นเราใช้น้ำประปา เราต้องหมักน้ำหรือเอาน้ำแช่ไว้สักประมาณ สาม คืนค่ะนะคะ ให้คลอรีนอะไรต่างๆ ตกลงไปก่อนเมื่อ อ่ะ หมักน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ คือพักน้ำละนะ สามคืนค่ะ จากนั้นก็มาเตรียมกันนะคะ เราจะใช้มูลไส้เดือน หนึ่งกิโลต่อน้ำ ห้าสิบ ลิตร สมมุติว่าถังเนี้ยมัน หนึ่งร้อยสามสิบ ลิตร หมายความว่าเราต้องใส่มูลไส้เดือนประมาณ สองกิโลนิดๆนะคะ พี่มีค่ะ มูลไส้เดือนค่ะ มูลไส้เดือนเราจะใช้ผ้าขาวบางห่อก็ได้ หรือว่าใช้ เอ่อ อะไรก็ได้มาห่อมันไว้แล้วก็ให้มันละลายออกมาได้ เราใช้ถุงตะข่ายนะคะ เพราะว่าเราเหลือมาจากการที่เรา <coughs> ซื้อไส้เดือนมานะคะ แล้วก็ผูกกับไม้ตรงปากนะคะ แล้วก็ค่อยๆหย่อนลงไปค่ะ พี่มิฝากหย่อนเลยจ้า อันนี้กี่ใส่ไป สองกิโลสักสามขีดได้เนอะ กี่ใส่มูลไส้เดือนใหม่ๆเลยจ้ะนะคะ มันจะต้องใช้ระบบลอยอย่างนี้นะคะ อ่า ลอยไป จากนั้นขอน้ำตาลหนึ่งกิโลค่ะ กี่ใช้น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า ใส่ลงไปค่ะ หนึ่งกิโล แล้วก็จากนั้นก็จะใส่ออกซิเจนนะคะ จริงๆจะคนก็ได้เนาะ ไม่ต้องคนนะ เดี๋ยวออกซิเจนมันดันเอง ท่านใดถนัดคนอยากคนคนค่ะ เอากี่ใส่ออกซิเจนเลยจ้า เตรียมไว้แล้วนะคะ ทำไว้สองหัว ใส่ลงไป หย่อนไปให้ถึง ถึง ถึงก้น
ก้นบ่อ
ก้นบ่อเลย
ก้น
ก้นถังเลยนะคะ
ถัง
ได้ค่ะ ฝากเสียบปลั๊กหน่อยจ้า อ่า แล้วก็นี่ค่ะ ใช้ความเร็ว ขอโทษค่ะ ใช้ความดันของออกซิเจน ตอนนี้ในเครื่องของกี่ กี่ใช้ที่โลอยู่นะ โลค่ะ คือตัว L นะคะ โลยังแรงขนาดนี้ ถ้าเกิด ไฮล่ะ โอ้ ดับเบิลแรงเลยค่ะ ก็น่าจะโลก็เอาอยู่นะ ได้ค่ะ แค่ให้ออกซิเจนอย่างนี้ไปนะคะ อันนี้เป็น ความดันออกซิเจนแบบโลสุดของเครื่องนะคะ เอ่อ หัวออกซิเจนเนี่ยตกถึงพื้นแล้วนะคะ แล้วก็ ออกซิเจนก็สามารถดันขึ้นมาถึงได้ปากปอปาก ปากถังเลย หลังจากที่ผสมทุกอย่างลงไปเรียบร้อยแล้ว จัดตกแต่งนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ เราจะใช้เวลาในการให้ออกซิเจนแก่จุลินทรีย์แค่ เจ็ด วันเท่านั้น เราทำวันที่ สิบเอ็ด ค่ะ วันที่ สิบแปด ก็จะสามารถใส่ขวดขาย หรือใส่ขวดเอาไป ผสมน้ำ รดน้ำต้นไม้ได้เลยนะคะ อัตราส่วน หนึ่งต่อสิบ เลย น้ำจุลินทรีย์นี้ หนึ่ง ส่วนต่อน้ำเปล่า สิบ ส่วนนะคะ แล้วก็ใส่ป๊อกกี้ฉีดให้ปุ๋ยทางใบกับต้นไม้ได้เลย ไว้จะทำคลิปแนะนำอีกทีนะคะ เดี๋ยวยังไง อีก เจ็ด วันพบกันนะคะ โตเร็วๆนะ จุลินทรีย์นะ โชคดีนะ เราจะปล่อยอย่างนี้ไว้เลยนะคะ ก็ เจ็ด วันค่ะ เปิดฝาไว้ แต่ถ้าเกิดกลัวอะไรจะตกลงไปก็มีปิดเบาๆได้นะคะ แล้วก็ให้ออกซิเจนอย่างนี้ก็ดูเรื่องไฟด้วยแล้วกัน เพราะเราจะต้องใส่ออกซิเจนค้างไว้ประมาณ เจ็ด วันเลยนะคะ โอเคค่ะ โชคดีค่ะ จุลินทรีย์ แล้วพบกันใหม่นะ ขอเปลี่ยนท่าหน่อยนะคะ เราปล่อยมูลไส้เดือนสด ให้จมไปเลย แล้วก็ออกซิเจนนะคะ เพื่อให้มันดันขึ้นมา ดันขึ้นมา เพิ่มออกซิเจนให้กับมูลไส้เดือนแบบเต็มๆเลยนะคะ งั้นกีขอใช้แบบนี้แล้วกัน งั้นอีก เจ็ด วันพบกันนะจ๊ะ น้ำหมักมูลไส้เดือน เฮล ปุ๋ยทางใบค่ะ สำหรับคนขี้เกียจเลย